สวัสดีค่ะคอนนิจิวะนานานะคะ
สวัสดีค่ะคอนนิจิวะ ปูนะคะ
ค่ะช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน
อ่าโอเค
อืม
ช่วงนี้นะคะก็ถือว่าใกล้ปีใหม่แล้ว
อืม
เอาเอาง่ายๆคือแบบที่ไทยอ่ะเหมือนใกล้ปีใหม่ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะทุกคน
ใช่
เออเพราะว่าทุกคนดูจะอินกับเทศกาลปีใหม่มากๆนะคะ
ใช่
อืมแล้วก็เหมือนปูอะได้ยินมาว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเอ่อปีใหม่เนี่ยเขาจะมีเกมเล่นกัน
อืม อืม เอ้ยจริงเหรอมันคือเกมอะไรอ่ะ
มันจะเป็นเกมเหมือนแบบเป็นเกมเอ่อเอาหน้ามาแล้วก็เราจะมาแปะอวัยวะบนใบหน้าก็คือแบบแปะคิ้วแปะตาอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งคนที่เล่นอ่ะก็คือจะมองไม่เห็น
อืม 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 อ๋อ
อืม ซึ่งเกมนี้นะคะก็คือเขาจะเรียกว่า fukuwarai เกมนั่นเองอืมก็คือเขาจะนิยมเล่นกันในแบบเวลาปีใหม่เนี่ยก็คือเหมือนอารมณ์แบบปีใหม่ทุกคนกลับบ้านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นกันอ่า
อ๋อ fukuwarai เกม อืม อ๋อ อารมณ์เหมือนแบบคนไทยกลับบ้านไปทุกคนเล่นไพ่กันอย่างนี้ป่ะ
เออ แบบเล่นบอร์ดเกมเล่นนู่นเล่นนี่กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันเนี้ยปูจะมาลองให้พี่นานะเล่นดู
เออ อืม
อืมแล้วเดี๋ยวเรามาผัดกันเล่นโอเคไหม
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่น
อืม
fukuwarai กัน
อืม
ก่อนอื่นนะคะจะให้พี่นานะเนี่ยเลือกก็คือ fukuwarai เนี่ยมันจะมีสองตัวละครก็คือตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชายนั่นเอง
อืม อืม
โดยตัวละครผู้ชายเนี่ยจะเรียกว่าเฮียวโตโกะแล้วก็ตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะชื่อโอคามิอืมพี่พี่นานะจะเลือกอันไหน
อืม อืม เอาตัวละครผู้ชาย
อ่าตัวละครผู้ชายนะคะก็คืออันนี้นั่นเองอ่า
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวพี่นานะนะคะจะหลับตาแล้วก็เดี๋ยวปูนะคะจะยื่นเป็นอวัยวะไปให้พี่นานะเนี่ยเอาไปแปะบนใบหน้านะ
อืม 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 อืม
อ่าโอเคงั้นมาเริ่มกัน
โอเคหลับตานะ
อ่าหลับตานะ
อืม
ชิ้นแรกที่ปูจะให้นะปูให้อ่ะให้อันนี้ก่อนนี้นะคะทุกคน
อันนี้
อืม
กลมๆแบบนี้ ตาหรือเปล่า
ใช่เปล่าใช่ตาเปล่า
มันมีคนอืม
อ่าแปะตาไปแล้วนะคะทุกคนอ่าโอเคงั้นต่อเลยอันนี้อันนี้อืม
โอเค อันนี้ อันนี้คิ้ว
คิ้ว
โอเคอะไรอะไรวะเนี่ยนี่หรือเปล่า โอเค
อ่ะ
อืม
อ่ะข้ามเลยแล้วกันให้นี่
อันนี้
กลม
เอ๊ะอันนี้เดาว่าปากป่ะ
ๆใช่เปล่าอาจจะเป็นตาอีกข้างนึงก็ได้
เออปากอะไรวะตรงนี้ละกัน
อ่าโอเค
อืม
แล้วก็นี่ค่ะทุกคน
อันนี้ อุ้ย อันนี้ปากแน่เลย
เออ
ชิบหายแล้วเอาตัวนี้ก็แล้วกัน
อ่าโอเค
อืม
อะ วนกลับมาที่กลม
โอ้ยมันมีอันกลมๆเยอะจังอะแก้มเหรอ
ๆเอามันมีมันมีมันมีอะไรอะกลมๆอะกลม
อ๋อตา
ๆเอออะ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 เอาอันนี้ไปอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
โอเค นะนี่อะไรวะเนี่ยนี่หนึ่งวิหนึ่งนี่งงแล้วอะหนึ่งไม่มีกลมๆหนึ่งสองสามนี่แก้มเหรอเอาตรงนี้ก็แล้วกัน
โอเคอ่าอ่า
อันนี้อันนี้คิ้วอันนี้คิ้ว
อ่าเริ่มเดาทางถูกนะแล้วก็เดี๋ยวเหลืออันนี้นะเหลือแค่สองอันอะ
ชิบหายแล้วอุ้ยอันนี้แก้มอะไรวะอันเล็กอะชิบหายแล้วเออ
ใช่บอกอาจจะเป็นตาก็ได้ตาก็อันเล็กนะทุกคน
นี่เราตัวนี้ต้องเป็นตัวแปลกๆแน่เลยอะ
อืม อ่าโอเคอันสุดท้าย
เฮ้ยมันจะแปะตรงไหนแล้ววะเต็มเอ้ยเรายังไม่มีปากนี่หว่า
ใช่หรอมีใส่ปากไปแล้วใส่ปากไปแล้ว
สปับแล้วเหรอ
ใช่เราแปะปากไปเรียบร้อยแล้วมาเลยมาเลย
นี่นี่แหละ
โอเคค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะติ้ง
เริ่มจมูกไอ้ห่าเอ้ย
เออ นี่คือเคียวโตโกะของพี่นานานั่นเอง
อืม
โอ้โห จมูกอยู่สูงมากทุกคน
เออ
จมูกอยู่สูง
เฮ้ยจมูกแล้วดูคิ้ว
เป็นคนสงสัยเป็นคนที่สงสัย
อืม
อันนี้คืออะไรสิวหรือเปล่า
เออเฮ้ย
โอเค เดี๋ยวเรามาผัดกันเล่น
โอเค
เมื่อกี้ดูตัวละครผู้ชายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวละครผู้หญิงกัน
จัดไปทุกคนต่อมานะคะเราก็จะมาที่ตัวละครผู้หญิงกันค่ะชื่อ
อ่า อืม โอเค
โอเค
ผู้หญิงหน้าขาวเหมือนกันนะอ่าโอเคมา
โอเคเราจะเริ่มที่ชิ้นส่วนแรกก็คืออันนี้
หยิบไปงงคืออะไรวะเนี่ย เอออะไรวะ อันนี้คืออะไรอะ
กลมๆ
แก้มเหรอ
แก้ม
อะแล้วหน้าอยู่ทางไหนอะงง แก้มแก้มอยู่ตรงประมาณนี้แล้วกันอะแก้ม
เอออะนี่อีกอันหนึ่งเออ
อะไรอะ แก้มเหมือนกันเหรอ
ใช่แก้มเหมือนกัน
ยากเหมือนกันนะ
เออมาอันเล็กอะต่อมาอันนี้ชึบลองเดาว่าคืออะไร
คิ้ว
เออ
อ่าคิ้ว คิ้วต้องอยู่สูงๆนะ คิ้วโก่งคิ้วโก่ง
อืมอะอืมอีกอันหนึ่ง
อ่าคิ้ว เดี๋ยวนะ หาองศาไม่เจอละงง
ต่อมาอันนี้อุ้ยดูเป็นผู้เป็นคนอยู่นะ
เออ อันนี้อะไรอะตา เอ้า อันนี้ไม่ใช่แก้มเหรอ
กลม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 
แก้มมาใหญ่กว่า อันนี้อะไรตา
เออนี่
จิ๋วจิ๋วไฝหรือเปล่าเนี่ยสรุปเฉลยไฝหรือเปล่า
เอออันเล็กมากเลยอะ พอจับไปแล้วทุกอย่างมันดูกลมไปหมดเลยความรู้สึก
เออ มีอันเมื่อกี้อะที่เรียวๆ น่าจะ
อืม
ใกล้เคียงคิ้วอันนี้อะไรอะคะ อันนี้ปากเหรอ
อันนี้ เออเห็นป่ะจับแล้วมันไม่รู้อีกแล้วว่าคืออะไร
อันนี้มานั่งหมุนอ่าปากอยู่ตรงนั้น อันนี้แก้มอันนี้ปาก
โอเค อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ฮะ เดี๋ยวนะ อัน อันนี้ เอ้า เดี๋ยวอันนี้จมูกวะอันนี้จมูกวะ
โอเค มาดูตัวละครน้องปูกัน
เก่ง
นี่
เฮ้ย มันได้อยู
เฮ้ย น่ารัก่อ่ะ
เออ มันได้อยู่เด้อเอ้ย เออ มันได้ เดี๋ยวนะ สรุปอันนี้คืออะไร คิ้วเหรอ
คิ้ว
ไม่ใช่ เอ้ย อันนี้มันคือตาปะ
แล้วไอ้ข้างบน อ๋อ อันนี้ตาอันนี้ข้างบนคิ้ว
อ๋ออันนี้คือคิ้ว
งงเลย
โอ้ย อันนี้คือปากคว่ำนะทุกคน เป็นคนปากคว่ำ
อืม อันนี้คือตัวอะไรบอกที งงอ่ะ อะไรวะ
เออ ก็เดี๋ยว
อืม
อันเนี้ยก็คือเหมือนมันสามารถโหลดได้ตามเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะลองไปเลือกดู ความจริงอะปูมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นได้หลายอย่างนะ สมมติแบบอะอันเนี้ยมันอันนี้มันก็แบบ อันนี้มันน่าจะเป็นจมูกปะเนี่ยมันน่าจะต้องแปะอย่างนี้
อืม
แต่ปูว่าอย่างนี้มันก็น่ารักนะมันได้อยู่
ดูดิ มันดูมันดูเหมือนมือเหมือนกันทำมือไง
ดูดิ เออมันนะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองเอาไปเล่นกันนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวก็ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ
โอเค
โอเค ถ้าปีใหม่นี้เล่นอะไรกันก็แวะมาบอกกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Puan Tree ด้วยนะคะทุกค้
เย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
น
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย